สวัสดีครับผม วันนี้ก็มีหนึ่งประเด็นในนาข้าวนะครับผมที่มา บอกเล่าฝากเตือนกันทุกคนทุกท่านนะครับ เกี่ยวกับปัญหาหนอนม้วนใบในนาข้าวที่ซึ่งฤดูนี้นะครับผมทั้งหนอนกอและหนอนม้วนใบค่อนข้างที่จะเจอปัญหาเยอะเลยนะครับแต่ทีนี้ความสำคัญของการกำจัดหนอนม้วนใบนะครับผมนะฮะอันนี้คือแผลที่เกิดจากการทำลายของหนอนม้วนใบนะครับผมลักษณะการโดยทั่วไปก็คือใบจะเป็นห่อขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ม้วน ม้วนเข้าหากันนะครับผมเป็นลำๆก็น่าจะพอเห็นภาพกันดีอยู่แล้วนะครับผมเราคุ้นเคยกันนะฮะทีนี้ผมจะมาพูดถึงความสำคัญของการจัดการหรือความจำเป็นที่เราจะต้องจัดการหนอนม้วนใบ บางคนบางท่านบอกว่าก็จัดการหนอนม้วนใบเอ่อมันกินแค่ใบนิดหน่อยมันคงไม่มีความเสียหายอะไรนะครับผมมองไปอย่างนั้นหรือบางคนก็บอกว่าตัดใบทิ้งไปเลยก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับทีนี้ผมจะพูดข้อ ข้อเอ่อได้เปรียบของการไม่ตัดใบแล้วกันเนาะนะครับคือตอนนี้นะครับผมปัญหาของหนอนม้วนใบระบาดค่อนข้างรุนแรง ถ้าเจอในช่วงที่ข้าวกำลังแต่งตัวตั้งท้องนะครับผมหรือใกล้จะออกรวงนะฮะก็ต้องคอยระมัดระวังนะฮะเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการระบาดพอมันระบาดปุ๊บเนี่ย ถ้ามันได้ระบาดยาวๆไปนะครับผมมันจะส่งผลถึงระยะช่วงที่ข้าวกำลังออกรวง มันจะทำให้ข้าวนั้นนะฮะเกิดการสะสมอาหารไม่เพียงพอเพราะว่าตัวที่เป็น ใบเนี่ยนะครับผมมันจะถูกไถออกไปเห็นไหมฮะนี่เลยนะครับมันจะถูกไถถูกถูกกินออกไป พอถูกไถถูกกินนะครับผมเนื้อของตัวคลอโรฟิลมันก็จะไม่มีนะฮะพอมันไม่มีคลอโรฟิลมันก็จะไม่เกิดการสร้างอาหารนะพอไม่สร้างอาหารปุ๊บนะครับผมมันก็จะส่งผลถึงข้าวที่เป็นเมล็ดลีบหรือสะสมเนื้อไม่เต็มตามมานะครับผมที่หลายๆท่านเจอปัญหาอยู่นะครับผมนี่แหละมันก็คือทำไมเราถึงจะต้องจัดการนะแล้วต้องจัดการเสร็จสรรพตั้งแต่ช่วง ก่อนที่ข้าวจะออกรวงด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเริ่มท้องก็ดีหรือท้องกลมก็ดีเราต้องจัดการตั้งแต่ช่วงนั้นเพราะว่าพอข้าวออกไปแล้วนะครับผมมันก็จะส่งผลกระทบให้ข้าวนั้นข้าวของเรานั้นมันมันเอ่อ เกิดการสะสมอาหารไม่เพียงพอแล้วมันก็ออกรวงขาวหรือเมล็ดลีบตามมานะครับผมทีนี้ถ้าถามว่าตัดใบ ใช่ครับการจัดการหนอนม้วนใบตัดใบปุ๊บมันหายเลยแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าการตัดใบก็เหมือนเราตัดท่ออาหารตัดท่อ น้ำของข้าวนะครับผมให้มันหมดไปด้วยเช่นกันซึ่งถ้าเกิดเราตัดอย่างนั้นนะครับผมการสะสมอาหารของข้าวมันก็จะหมดไปโดยปริยายด้วยนะครับผมก็ถ้าไม่จำเป็นจริงๆผมก็ไม่อยากแนะนำให้ให้เกิดการตัดเนาะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเคสที่แบบมันเยอะจริงๆมันไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับผมก็ หรือต้องต้องตัดอะไรเงี้ยครับผมก็ก็สามารถที่จัดการได้นะครับผมก็เลยวันนี้ยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับว่า เราควรไม่ไม่ไม่ควรที่จะทำการจัดการปัญหาแบบนั้นนะครับผมเราควรที่จะแก้ปัญหาโดยการ ป้องกันมากกว่านะครับผมป้องกันก็คือเราอาจจะใช้สารเคมีกลุ่ม กลุ่มป้องกันนะครับผมการวางไข่หรือแม้แต่ทำลายตัวนะครับผมก็คือโดยใช้สารกลุ่ม ลูเฟนูรอนนะครับผมซึ่งที่ซึ่ง สามารถคุมไข่ของหนอนพวกนี้ได้นะครับผมแล้วก็เข้าทำลายโดยการแทรกซึมเข้าไป ไม่ให้เกิดการลอกคราบนะครับผมพอหนอนพวกนี้มันไม่ลอกคราบมันก็จะตายเนาะโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับผมก็เลยเอามาแนะนำไว้นะครับผมว่า ถ้าเกิดเราจัดการนะครับผมเราควรจัดการตั้งแต่ข้าวช่วงท้องเพื่อที่จะข้าวออกรวงมาไม่เจอปัญหาแบบนี้นะครับผมนี่เลยนะฮะก็คือปัญหาของหนอนม้วนใบในนาข้าวเนาะและความสำคัญนะครับถ้าเจอแบบนี้นะครับผมรีบจัดการโดยทันทีนะครับผมโดยเฉพาะ ข้าวตั้งท้องก็แล้วกันนะครับผมวันนี้ก็เลยนำปัญหานี้ มาบอกเล่าให้ทุกคนทุกท่านนะครับผมได้รับชมรับฟังกันไปนะครับผมแล้วก็เอาไปปรับประยุกต์ใช้ในท้องไร่ท้องนาของทุกคนทุกท่านก็แล้วกันนะครับผมวันนี้ฝากไว้กับประเด็นสั้นๆแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยววันหน้า เจอปัญหาอื่นใดจะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ